อ่ะครับผมสวัสดีครับผมนาจน้ำน้อยก็ เดี๋ยวพามาชม ซ่อม ปั๊มขาวปั๊มแดง ตีบูท แขนอาร์ม ก็ปั๊มขาวก็ซ่อมนะ ไม่ไม่ได้เปลี่ยนซ่อมงานซ่อม ก็ที่ลงเป็นคลิปไปตอนแรกฝนแว่นตา อันนี้เขาก็มีมีของนิดหน่อย <laughs> นี่ไม่ต้องเร่งเลย ก็อันนี้ธรรมดา นี่มาให้ดูงานนี่ อันนี้เป็นปั๊มเก่าแล้วก็ เอามา เช็คผลแว่นตาผลอะไรเปลี่ยนลูกยงโอลงโอลิงใหม่แล้วก็ล้างระบบไฮ อ่าเปลี่ยนน้ำมันไฮ เป็นของเก่านอกไม่ใช่น้ำมันไฮใหม่ อันนี้ธรรมดา ธรรมดาก็ขึ้นแค่ไหนแค่นั้นปึ๊บ นี่ไม่ต้องเร่งเครื่องเลยนะถ้าเร่งก็จะไวหน่อยนิดนึง อ่ะ ตามมือ ขึ้นตามมือ อันนี้ธรรมดา อัตโนมัติ ก็ วางทิ้งลงเลย ปึ๊บทิ้ง ตุ้ม ทิ้งเลย ประมาณนี้ ส่วนมากก็ใช้ธรรมดาครับยกแค่ไหนวางแค่นั้น แล้วก็เปลี่ยนโอลงโอลิงไล่เปลี่ยนหมดเลย แต่ รถเป็น ปั๊ม ปั๊มแดงก็ค่อนข้างจะใช้มาเยอะแล้ว ล็อกผาน อืม นะ ไม่ร่วงนะครับ เป็นไง ลั่นอ่ะนี่ปลดล็อกผาน โอเค ขอบคุณครับ